สวัสดีครับวันนี้มาดูเป็นพระคงเชียงใหม่นะครับ กุช้างค้ำดอยคำนะครับ ขึ้นสองกุนะ ตรงนี้จะมีกระเทาะนี่นะครับ ในองค์ที่สวยจะมีหน้าตานะ นี่ก็จะไม่มีหน้าตานะครับแล้วก็มีบินนะครับแบบนี้อยู่หลักพันนะครับ ถ้าฟอร์มดีๆนะครับมีหน้าตาขึ้นหลักหมื่นนะครับยินดีรับเช่านะครับพระที่ขึ้นจากกุนี้ก็จะมี เป็นพระสามหอมนะครับแล้วก็มีพระเลี่ยงนะครับก็จะเป็นคนละพิมพ์กับ ลำพูนทั้งหมดเลยนะ เนื้อก็ประมาณนี้นะต้องพิมพ์จำพิมพ์ให้ดีนะครับ ครับกุนะครับมีสองกุนะครับ เผื่อใครเจอนะแบบนี้เป็นพระคงเชียงใหม่นะครับก็มีราคานะพิมพ์แบบนี้นะไม่ นะครับเนี่ยเทียบให้ดูนะนี่พระคงลำพูน นะครับ พระคงเชียงใหม่จะมีความเหมือนแบบออกป้านๆอ้วนๆหน่อยนะครับนะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกทั้งสององค์นะครับ ประมาณนี้นะให้ดู นี่ลำพูนนะครับ นี้ เชียงใหม่ลำพูนราคาดีกว่านะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่าทั้งคู่นะครับส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ LINE นะครับนี่นะ @Guncm นะใส่ตัวแอดด้วยนะครับ @Guncm นะครับยินดีรับเช่านะครับขอบคุณครับ